โอเคนะครับ อันนี้เป็นคลิป2นะครับสำหรับเรื่องอนุพันธ์ของฟังก์ชันตรีโกณนะครับ วันนี้เรามาดูตัวอย่างในคลิปกันนะครับเพื่อจะเป็นประโยชน์แล้วก็ เป็นแนวทางนะครับในการหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันตรีโกณนะครับมาดูกันเลยนะครับ ก็ตัวอย่างแรกนะครับ กำหนดนะครับ y เท่ากับ tan ของ 4x กำลัง3บวกด้วย 2x นะครับ จงหา โอเคนะครับ ส่วนนี้นะครับเราก็สังเกตโจทย์ก่อนนะครับโจทย์ก็คือฟังก์ชัน tan นะครับ tan นะครับคือฟังก์ชัน tan นั่นเอง ตรงส่วนนี้นะครับเราก็จะต้องไปดูสูตรในการหาอนุพันธ์ของฟังก์ชัน tan นะครับว่าหาอย่างไรนะครับ ในสูตรนะครับก็จะเขียนบอกว่า diff tan u นะครับ จะเท่ากับ sec กำลัง 2u นะครับแล้วก็ du by dx ตรงนี้เป็นสูตรนะครับก็ตายตัวชัดเจนนะครับเป็นสูตร วิธีทำของเรานะครับข้อนี้ y dash เราก็จะเป็น dy by dx นะครับ เท่ากับ diff เอาฟังก์ชันมาใส่นะครับ tan ของ 4x กำลัง3บวก 2x นะครับ แล้วเราก็ diff เลยนะครับ เราก็ไปดูสูตร diff tan u เท่ากับ sec กำลัง 2u diff u นะครับงั้นตัว u ในสูตรก็คือตรงนี้นะครับ งั้น diff tan u ได้ sec กำลัง 2u เราก็ได้ sec มานะครับ u คือ 4x กำลัง3บวก 2x นะครับ sec กำลัง 2u แล้วก็ diff u นะครับ โอเคนะครับตรงนี้ ส่วนนี้ ทำไงกันครับ ดึงลงมานะครับ ส่วนตรงนี้ ต้องหาอนุพันธ์นะครับซึ่งตรงนี้พวกเราน่าจะคล่องแคล่วแล้วนะครับเป็น 12x กำลัง2บวก2นะครับ ก็จบแล้วนะครับตรงนี้เป็นคำตอบแล้วนะครับอาจารย์เพียงสลับที่นะครับตรงนี้ ถามว่าไม่สลับก็ไม่เป็นไรนะครับ ถูกเช่นเดียวกันนะครับ เป็นความเคยชินนะครับที่อาจารย์มักจะสลับที่นะครับตรงนี้ไม่ต้อง ซีเรียสอะไรนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดู ตัวอย่างต่อไปกันนะครับ อีกสักหนึ่งตัวอย่างนะครับ ในเบื้องต้นตรงนี้นะครับ ตัวอย่างที่2นะครับของคลิปนี้นะครับก็จะเป็น กำหนด y นะครับเท่ากับ e ยกกำลัง cot ของ 3x กำลัง2นะครับ จงหา y prime นะครับก็ให้หาอนุพันธ์ดับที่1นั่นเอง เราดูข้อนี้นะครับวิธีทำในการวิเคราะห์โจทย์นะครับสำคัญนะครับถ้าเราวิเคราะห์โจทย์แล้วเราวิเคราะห์โจทย์ออกก็จบง่ายนะครับอย่างข้อนี้นะครับฟังก์ชันที่ให้มาเป็น y เท่ากับ e ยกกำลัง มีคำว่ากำลังแล้วนะครับแสดงว่าเราก็ต้องไปดูอนุพันธ์ของฟังก์ชันยกกำลังนะครับซึ่งก่อนหน้านี้อาจารย์ได้แนะนำไปแล้วนะครับ ตัวนี้ก็มีตัว e มาด้วยแสดงว่าต้องไปดูสูตรตรงส่วนของยกกำลังนะครับ ตรงนั้นนะครับจะมีอยู่1สูตรนะครับที่เขียนไว้ว่า diff e ยกกำลัง u นะครับจะเท่ากับ e ยกกำลัง u แล้วก็ du by dx นี่นะครับ1สูตรที่เราจะใช้นะครับ และอีกสูตรหนึ่งนะครับเราจะเห็นว่าบนตัว e นะครับตัวเป็นตัวชี้กำลังเนี่ยเป็นฟังก์ชัน cot ของ 3x กำลัง2นะครับ cot ตรงนี้เป็นฟังก์ชันตรีโกณแสดงว่า เราก็ต้องไปดูสูตรในการหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันตรีโกณด้วยนะครับฉะนั้นตรงนี้จะมีเขียนไว้ว่า diff cot u นะครับ จะเท่ากับ ลบโคเซกกำลังสองนะครับ ลบโคเซกกำลังสอง u แล้วก็ du by dx นี่นะครับ เป็นสูตรที่จะใช้ในข้อนี้ทั้งสองสูตรนะครับเรามาดูวิธีทำกันนะครับ y dash นะครับก็คือ dy by dx y นะครับคืออะไรครับ e ยกกำลัง cot ของ 3x กำลังสองนะครับ เขา step แรกเลยนะครับเราจะใช้สูตรนี้ก่อน step แรกนะครับ diff e กำลัง u ได้ e กำลัง u diff u นะครับตอนนี้ก็ diff e กำลัง u ละ u คือ cot ของ 3x กำลังสองนะครับ step แรก ฉันได้ e กำลัง u นะครับ แล้วก็ diff u นะครับ มองให้ออกนะครับดูให้เป็น ว่า u ตอนเนี้ย u step แรกเราคือตอนนี้คือตรงนี้นะครับเป็น u u นี้ใช้ของสูตรที่1นะครับเป็นตัว u เรา ส่วน step ที่2นะครับตอนนี้มันจะมาติด diff อยู่ตรงนี้ เนี่ยจะใช้สูตรที่2ที่อาจารย์เขียนไว้แล้วนะครับอันนี้เราดึงลงมาก่อน Diff cot ตอนนี้ u เปลี่ยนไปแล้วนะครับ u เปลี่ยนเป็นตัวนี้ละ ซึ่งใช้ในสูตรที่2นะครับ ก็คือสูตรนี้นั่นเอง u เปลี่ยนแล้วนะครับเนี่ยดูให้เป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ นั้น diff cot u บอกว่าได้ลบ cosec กำลัง 2u นะครับ u คือ 3x กำลัง2แล้วก็ diff u u ก็คือ 3x กำลัง2นะครับนี่ ในลักษณะนี้นะครับ ตัวนี้ดึงลงมาเนี่ยดึงลงมาทั้งหมดเลยนะครับ ตรงส่วนนี้ e ยกกำลัง cot ของ 3x กำลัง2นะครับ ลบ cosec ของ 3x กำลัง2เช่นกัน แล้วเราดิฟตัวนี้นะครับได้ 6x ก็จบเลยนะครับ ตรงส่วนนี้นะครับที่อาจารย์จุดไว้เพราะว่ามันมีติดลบนะครับ แต่2ก้อนนี้ มันคูณกันอยู่นะครับ อาจารย์เลยมีจุดไว้ตอนนี้อาจารย์จะสลับที่นะครับ แล้วดึงลบผมไว้ข้างหน้าเลย ก็จะเป็นลบ 6x นะครับ คูณอยู่กับ cot กำลังสองของ 3x กำลังสองนะครับ แล้วก็คูณอยู่กับ e ยกกำลัง cot ของ 3x กำลังสองนะครับเนี่ยก็จบนะครับข้อนี้ ก็จะยาวๆนิดนึงนะครับ พอเป็นลักษณะของฟังก์ชัน ซ้อนกันนะครับเนี่ยมีทั้ง e ยกกำลังแล้วก็มีทั้งตรีโกณนะครับ ผสมผสาน โอเคนะครับ ก็ หวังว่าพวกเราจะ ทำความเข้าใจได้บ้างนะครับ แล้วก็ การทำแบบฝึกหัดบ่อยครั้งนะครับ จะทำให้เรา ทำได้คล่องตัวมากขึ้นนะครับ ก็ฝากไว้ว่าจะต้องทำแบบฝึกหัดบ่อยๆนะครับ ต้องหัดเขียนหัดวิเคราะห์โจทย์นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ